เนื่องจากลูกของผม สองสาม คนแรกเนี่ยเป็นภูมิแพ้คือมีพระผู้ผู้สูงก็ว่าให้ลองกินนมแพะดูสิจะช่วยในเรื่องของภูมิแพ้ได้
ค่ะ คุณอารักษ์สรรประเสริฐ ผู้บริหารที่ผันตัวเองมาเป็นคนเลี้ยงแพะ จนได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ อาชีพเลี้ยงสัตว์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้มีแนวคิดและหลักปฏิบัติในการประกอบอาชีพการเกษตรด้านการเลี้ยงสัตว์ โดยปฏิบัติตามมาตรฐานของกรมปศุสัตว์ มีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ สวัสดีค่ะพี่อารักษ์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่อารักษ์เท่าที่พอทราบมาเนี่ยเมื่อก่อนพี่อารักษ์เองคือทำงานบริษัท แล้วก็มีตำแหน่งที่สูงด้วย
ครับ
เงินเดือนนี่ก็หลักแสนเลยทีเดียว
ครับ
ทำไมถึงผันตัวเองมาเป็นเกษตรกรได้ล่ะคะ
ครับก็ตอนนั้นผมทำงานเป็นที่ปรึกษาธุรกิจการทำงานตรงนี้มันจะมีความเครียดสูงมาก
ค่ะ
แล้วออกจากบ้านก่อนพระอาทิตย์ขึ้น
อือฮึ
กลับมาบ้านนี่ไม่เคยเห็นพระอาทิตย์ตกสามทุ่มสี่ทุ่มเที่ยงคืนบางทีก็กลับเช้าซึ่งถึงจุดหนึ่งมันก็ว่ามัน คงไม่ไหวแล้วล่ะ
ค่ะ
นะก็เลยคิดว่าเออเราน่าจะพอแล้วนะดีกว่าที่จะเอาเงินที่สะสมไว้
อา
เอาไปรักษาตัวเองในโรงพยาบาลตอนแก่นะครับ
อืม แล้วทำไมถึงมาตัดสินใจทำฟาร์มแพะขึ้นมา
อ๋อตอนนั้นคือก็อยากจะมี มีเด็กเล็กๆสักคนหนึ่งให้มีความคึกคืนในบ้านก็เลยตัดสินใจมีมีลูกแต่ว่าเนื่องจากลูกของผมสองสามคนแรกเนี่ย
อีกคนนึงอ๋อ ค่ะ
เป็นภูมิแพ้พอเป็นภูมิแพ้นี่คือต้องเข้าโรงพยาบาลให้ออกซิเจน
โอ้โฮ
แล้วก็จะต้องฉีดสารกระตุ้นเนี่ย ยาที่กระตุ้นภูมิแพ้เนี่ยทุกๆสัปดาห์
ค่ะ อืม
ก็เลยคุยหาหาข้อมูลคือมีพระผู้ผู้สูงก็ว่าให้ลองกินนมแพะดูสิเพราะนมแพะเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
จะช่วยในเรื่องของภูมิแพ้ได้
อ
ผมก็เลืยไปซื้อนมแพะมาให้ภรรยาทานเนื่องจากเขาทำไม่สะอาดอ่ะมันก็เลยทานมันมีกลิ่นสาบเขาก็เลย
ม ค่ะ ค่ะ อา
อาเจียนออกมาเลยตอนนี้เราก็เอ๊ะ
อ๋อ
ไม่ยอมไม่ยอมแพ้นะ
ค่ะ
ก็
อยากให้ลูกเราแข็งแรง
ก็เลยโทรไปหา ญาติๆว่ามีแพะไหมแม่แพะเลยอ่ะ
อืม
ก็ซื้อแม่แพะมาเลยแม่แพะที่มีนม เราก็มาจัดการอาบน้ำทำทำความสะอาดอย่างนี้แล้วก็รีดนม
ค่ะ อืม
เอาไปตุ๋นอุ่นให้ร้อนเนี่ยให้ให้เขาทานเขาทานได้กลิ่นสาบเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่แพะ
ค่ะ มันมาจากอะไรคะ
มันอยู่ที่วิธีการบริหารจัดการ
อืม อยู่ที่กรรมวิธี
การเลี้ยงกรรมวิธีในการเอานมแพะออกมา
ค่ะ ค่ะ
นั้นเราก็ เป็นจุดเริ่มต้นว่าจากแพะหนึ่งตัวเราก็รีดให้ภรรยาทาน
ค่ะ
เออแม่ยายผมเขาไม่ค่อยสบายด้วยก็ให้แม่ยายทานด้วยแกก็มีสุขภาพแข็งแรงขึ้น
อืม ค่ะ
ก็เป็นจุดเริ่มต้นตรงนั้นคือตอนนั้นจากแพะหนึ่งตัวก็เป็นสิบตัวและภายในหนึ่งปีนะมีเกือบเกือบร้อยตัวความที่ว่าคนคนเขาต้องการนมแพะมากและเราก็ตอนนั้นได้ข้อมูลมาอีกตัวหนึ่งเขาบอกว่า
อ๋อ ค่ะ
นมแพะดำเนี่ยกินแล้วเป็นยา
ต้องเป็นแพะดำด้วย
ต้องแพะดำด้วยนะฮะผมก็
ค่ะ
ไปเสาะหาแพะสีดำซึ่งตอนนั้นมันไม่มีแพะสีดำส่วนใหญ่จะเป็นแพะเนื้อไม่ใช่แพะนม
อื ม อ๋อ
เราก็ทำการพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาเอง
โอ้โฮ
นะฮะก็คือเอาแพะสีดำเนี่ยมาซึ่งนมจะไม่เยอะกับแพะสีขาวที่เป็นแพะซาแนนเราผสมจนกระทั่งได้แพะออกมานะเราเรียกว่าซาแนนดำเพราะว่าหน้าตามันเหมือนแพะซาแนนแต่ว่าเป็นสีดำทั้งตัว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะเป็นสีดำ
และนมที่ได้เนี่ยผมเอาไปเข้า lab test ของมหาวิทยาลัยปรากฏว่าไขมันโปรตีนสูงกว่าแพะซาแนนธรรมดา
โอ้โฮ
มันก็เป็นการพิสูจน์คือมันมี story behind
ค่ะ
แต่ว่าก็มี fact หรือมีข้อข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่สนับสนุนด้วย
อืมค่ะ
อย่างซาแนนทั่วไปเนี่ยไขไขมันโปรตีนจะอยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ต้นๆ สามจุดสอง
อือฮึ
สามจุดสาม แต่ซาแนนดำของผมเนี่ยประมาณ สามจุดแปด ถึง สี่
โอ
มันมันจะมีรส้ชาติและความข้นดีกว่านะคุณค่าอาหารดีกว่า
ค่ะ อืม
นะครับ
ฟังแบบนี้อยากเห็นจังเลยค่ะว่าทั้งผลิตภัณฑ์ที่นี่เป็นยังไง แล้วก็แพะแต่ละสายพันธุ์หน้าตาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวให้พี่อารักษ์พาไปดูหน่อยดีกว่า
ครับผม ได้ครับยินดีครับ
ค่ะไปกันค่ะ
ที่เห็นนอนอยู่นี่ก็ตัวนี้คือซาแนนแพะนมที่นิยมเลี้ยงกันมากในประเทศไทยส่วนตัวนี้จะเป็น French Alpine มาจากฝรั่งเศส
เห็นแพะแต่ละตัวเหมือนเขาจะมีที่ห้อยคอแล้วก็มี number ติดอยู่ใช่เปล่าคะ
อ๋อครับอันนี้ก็จะเป็นการให้เลขทะเบียนประจำตัวเพราะเราจะเก็บข้อมูลในคอมพิวเตอร์หมดเลยนะฮะว่าแพะตัวแต่ละตัวนี้พ่อแม่เป็นยังไงอะไรเกิดเมื่อไหร่อย่างเงี้ยแล้วเวลาเราผสมพันธุ์
อ๋อ อืม ค่ะ อ๋อ
เราก็จะคอยติดตามว่ากี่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 เดือนนะวันไหนจะออกลูกนะ
ค่ะ อืม
ตัวนี้ก็จะเป็นแพะแคระนะครับเรียกว่าพันธุ์สายสายพันธุ์ Nigerian Dwarf อันนี้เขาโตเต็มที่แล้วนะครับจะเห็นว่าสูงประมาณระดับหัวเข่าเราตัวนี้จะเป็นพ่อพันธุ์ตัวผู้นะตัวหนึ่งจะมีสองสามสีเป็นแพะนมที่ให้ไขมันโปรตีนของนมสูงมากนะครับ
นี่คือบริเวณที่ใช้ในการรีดนมแพะใช่ไหมคะพี่อารักษ์
ใช่ครับ
ตอนนี้คือแพะเข้ามาต่อคิวเรียงรอให้รีดนมเลย
ครับ และแพะก็จะมาเราจะจูงแพะจากที่คอกนะมาเตรียมไว้นะขั้นตอนก็คือเราจะต้องนะต้องทำความสะอาดขน
อืม ทำไมเราจะรีดนมต้องเกี่ยวอะไรกับแปรงขนด้วยอ่ะพี่อารักษ์
เพราะว่านมที่คุณภาพดีต้องเป็นนมที่สะอาดที่สุดถ้าสมมุติว่ามีขนหรือมีเศษอะไรเงี้ยเวลาเครื่องมันดูดเข้าไปอ่ะ
ค่ะ
มันก็จะเป็นมันจะมีสารเจือปนแล้วมันจะทำให้มีกลิ่นื
อ ม
งั้นเราจะต้องแปรงขนให้สะอาดก่อนนะ
อย่างที่บอกว่านมแพะที่ดีก็คืออยู่ที่กรรมวิธีในการรีดใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ แปรงแปรงขนให้สะอาดเสร็จแล้วเราจะต้องทดสอบน้ำนม
ทดสอบน้ำนม
อันนี้เขาเรียกว่า ซี เอ็น ที test นะก็จะรีดนมมา
ค่ะ สำหรับการเทสน้ำนม
ประมาณสักสองซีซีนะเราก็ใช้น้ำยาตัวเนี้ยหยดลงไป
ค่ะ
นะครับ
เป็นน้ำยาสีม่วง
ถ้าเราคนแล้วเท
ค่ะ
ถ้าไหลอย่างนี้โอเคแต่ถ้ามันยืดยืดเหมือนแป้งเปียกแสดงว่านมอักเสบห้ามเอาไปรีดต้องคัดแพะออกไปรักษาเลย
อ๋อ อืม โอ้โฮ
เพราะถ้าเอานมที่อักเสบไปรีดเนี่ยมันจะมีกลิ่นคาว
ค่ะ
แล้วมันจะทำให้นมที่เหลือเสียไปด้วย สำหรับนมแพะที่เราผลิตภัณฑ์จากนมแพะที่เรามีนะคือเป็นนมพาสเจอไรส์นะครับโยเกิร์ตไอศครีมและก็สบู่ซึ่ง
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้นะครับเราเป็นสินค้าที่มีคุณภาพเพราะว่าอย่างนมเนี่ยจากฟาร์มของเราเนี่ยเราเป็นฟาร์มมาตรฐานของกรมปศุสัตว์นะครับเป็นฟาร์มปลอดโรคระดับเอ
อื ม
และก็เป็นฟาร์มมาตรฐาน จี เอฟ เอ็ม ด้วย
พี่อารักษ์คะสำหรับสิ่งที่พี่อารักษ์คิดว่าทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จมาจนทุกวันนี้ได้สิ่งนั้นมันคืออะไรคะ
ครับคือผมทุกอย่างถ้าเราจะเริ่มทำอะไรหนึ่งเราต้องมีความรักก่อนรักในงานการอาชีพนั้นนะฮะแล้วก็สองคือเรื่องความรู้
ค่ะ
คืออย่าทำอะไรโดยปราศจากความรู้นะครับถ้าเราปราศจากความรู้เนี่ย
อืม ค่ะ
เราเหมือนจะล้มเหลวตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับแล้วก็อย่าทำอะไรตามกระแส
เริ่มต้นค่ะ อา
นะครับ ที่ที่บริษัทที่ผมสอนว่ามีมีสโลแกนอย่างนึงคือ think big start small
อื ม
scale fast
อืม
คืออยากทำอะไรคิดการใหญ่เพื่อจะความก้าวหน้าแต่
ค่ะ
start small เริ่มเล็กๆก่อนเพื่อเราจะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์รู้ทางหนีทีไล่ว่าอะไรมันมันดีไม่ดีเมื่อผสมเสร็จแล้ว scale fast
อือฮึ
เพื่อจะขยายให้มันใหญ่ขึ้นเพราะว่าถ้าเราช้า คนอื่นเขามาเห็นไอเดียเราเขาก็เอาไปทำแล้วก็ทำได้ดีกว่าเราก็จะ
คนอื่น ค่ะ
ตามเขาไม่ทัน
อืมหมดโอกาสแล้ว
นะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญแล้วก็ทำอะไรทำให้จริงลงมือทำด้วยตัวเองคุณพ่อผมสอนเสมอว่าใช้ลูกน้องตาบอดสองข้างใช้ลูกตัวเองตาบอดข้างหนึ่ง
อื
เพราะฉะนั้น
ม
เราลงมือทำเองแล้วก็ใช้คนใกล้ตัวไว้ก่อนถ้าเราทำอะไรด้วยตัวเองเนี่ยเรามีประสบการณ์และเราก็สอนให้ลูกน้องเราทำด้วยแล้วเราสามารถตรวจสอบเขาได้ด้วยนะครับแต่ถ้าเราไม่ไม่ลงมือทำเองเลย
ค่ะ อือฮึ
เราจะโดนลูกน้องหลอกนะครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นเสมือนข้อคิดนะคะที่พี่อารักษ์ได้ฝากเราไว้ จริงๆแล้วเนี่ยในทุกๆอาชีพหรือว่าแม้แต่อาชีพเกษตรกรก็ตาม ความรู้นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ แต่อีกสองสิ่งนะคะที่ควรจะมาพร้อมๆกันก็คือความอดทนแล้วก็ความมุ่งมั่นด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่อารักษ์มากๆเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับเรื่องแพะนั่นเอง ถ้าหากว่าใครที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้ทางไหนบ้างคะ
ครับทาง Facebook Far East Farm นะครับอันนั้นจะสะดวกที่สุดเพราะว่าถ้าทางโทรศัพท์บางครั้งกำลังทำงานอยู่อาจจะไม่สะดวกรับนะครับ
อา ค่ะ อืม ยังไงก็ลองเข้าไปที่ Facebook ได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่อารักษ์ค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณครับ ที่เกษตรกรเนี่ยหลายคนจะคิดว่าจะต้องยากจนแต่ไม่จริงนะถ้าเราทำถูกวิธีทำไปพัฒนาไปต่อยอดไปทุกคนสามารถจะรวยได้ด้วย อาชีพเกษตรกรรมนะครับต้องทำแบบฉลาดทำแบบมีความรู้สามารถจะมีความประสบความสำเร็จในอาชีพได้
เกร็ดความรู้การเกษตร รู้หรือไม่ ความเชื่อที่เราเข้าใจกันมานาน ว่านมแพะนั้นจะเหม็นกลิ่นสาบ จริงๆแล้วเป็นความเชื่อที่ผิดค่ะ ความจริงแล้วนั้นนมแพะไม่มีกลิ่น อีกทั้งยังหอมหวานและกินง่าย ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ หนึ่ง วิธีการดูแลความสะอาดทุกขั้นตอนในการเลี้ยงแพะ สอง อาหารแพะ สาม ขั้นตอนในการรีดนมนั่นเองค่ะ